บอลสีสวย2 3 4บารมีบอลสวัสดีครับสนใจโทรแอดไลน์0 6 4 9 3 1 0 9 9 7สวัสดีจ้าสวัสดีเจ้าพี่พี่สองสามสี่บารมีบอลวันนี้มีบอลสีสวยมาแบ่งปันนะครับผมจะส่งไปสนีด่วนจีไปสี่จ๋าหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะครับผมสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรแอดไลน์ได้เลยบอร์โทด้านล่างนี้นะครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง 6, 4, 9, 3, 097จ้าเดอรมีเดอร์ศาสตสวยสวยสวดดองก้อยรับใส่นะครับพี่พี่เริ่มกันที่ต้นนี้9แทบแฮ้9ทับกับพี่ต้นใหญ่เลยนี่เลยจะด่างสวยสวย9ทับด่างกับพี่กระถาง5จุดหานิ้วไซส์ใหญ่ต้นโตนี้เลยครับผม9ทับ100บาทครับพี่จัดไปสวยสวยกงามตามท้องเรื่อนะครับผม9ทับ100เดียว100เดียวสวยสวย1 0พี่ต้นใหญ่นะนี่เลย9ทับ100บาท หลวงตาเมืองครับพี่ดังสวยๆเช่นกันนี่เลยจ้ะหลวงตาเมือง100บาทจากกระดัง5.5านิ้วเท่ากันหมดนะครับผมเนาะอ่ะดารานพัลลัครับผมนี่เลยป้ายสวยๆกับพี่ดารานพัลลัสหนึ่งร้อยบาทจ้ะดารานพัลัสหนึ่งร้อยบาทและเพชรจอมทองเพชรจอมทองหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจะพี่ดังสวยๆดาังงามๆต้นนี้เลยจ้ะเพชรจอมทองร้อยเดียวแล้วเดียวราศีมีต้นนี้หน้าทั้งเดิมออริจินอลนะพี่เนะาะราศีมีหนึ่งร้อยบาทจ้ะ และมีนะมังนนหน้าหวานๆครับพี่อันนี้หน้าชมพูนะหน้าเดิมหน้าเดิมครับพี่หน้ามังนนหนึ่งร้อยบาทครับพี่หน้าชมพูทองเนาะเดี๋ยวจะตอนตอนไอ้หน้าทองเขาจะเปิดมาตอนโตครับพี่นี่เลยจ้ะน้ำมังนนร้อยเดียวและอันนี้น้ำมังนนเป็นน้ำมังนนหน้าแพงนะครับพี่น้ำนมังนนหน้าแพงเนาะนี่เลยสวยๆหลอดใหม่ก็ด่างมาเลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะน้ำมังนนหน้าแพงหน้าแพงนี่เลยและปลาศาสเพชรแดงแดงครับพี่แดงแป๊ดแดงแจ็ค แดงเจ๋ปลาสาสเพชรตอนนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบาทนะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทปลา,าศาดเพชรนะครับผมใบกลมประครับเจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยบาทจ้าสวยสวยเลยนี่เลยครับใบกลมปลาครับร้อยเดียวเจ้าปอแก้วครับผมสีการจะนาพิเศษครับพี่สีการจะนาพิเศษเจนสองนะหน้าชมพูนี่เลยครับพี่เข้มเข้มหวานหวานครับผมสองร้อยบาทจ้าสีการจะนาพิเศษเจนสองด่างสวยสวยครับผม และมีไม้ใหม่ครับผมชื่อว่าพิงค์นติเมตนะครับพี่นี่เลยตอนโตวสวยมากแบบนี้แบบนี้นี่จะพิงค์นติเมตสามร้อยห้าสิบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่งนะพิงค์นติเมตพิงค์นติเมตสามร้อยห้าสิบาทต้นที่สองครับพี่พิงค์นติเมตสามร้อยห้าสิบาทต้นที่สองนี่เลยนี่เลยสวยๆกระถางห้าจุดห้านิ้วเช่นกันจะพิงค์นติเมตต้นที่สองและด้านใน เหลือตอนน้นเดียวแล้วครับพี่แสงทองคำครับพี่แสงทองคํานี่เลยไม้ด่างเหลืองทองน่ะพี่สวยๆและตอนโตเขาจะกัดเม็ดแดงไร่ออกมานะาี่คือแดงตัดเหลืองทองและพื้นไม้เขียวสวยมากชื่อว่าแสงทองคำครับพี่สามร้อยบาทจ,จะ้ะเหลือตอนน้นเดียวแล้วกระถางห้าจุดห้านิ้วแสงทองคําสวยๆเลย ม่ฟ้าหลวงอันนี้ไม้หน่อเลยพี่ไม้หนอ่อไซส์ใหญ่ต้นใหญ่นะครับผมกระถาง5.5นี่คือลดแล้วไม่ต้องพูดถึงก็พีนี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตแม่ฟ้าหลวงไม้แยกหนอ่ตอต้นนี้เขา300บาทครับพี่สยสยๆต้นใหญ่นี่เลยเอาไปอัพลงกระถางใหญ่ๆได้เลย8หรือ10ได้เลยเนาะแม่ฟ้าหลวงไม้หนอ่อด้วยไม้หนอ่หนอป่าตินหัวติดเขียยย้ยวสสยๆโตไวครับผมปีสัต์แดงไซส์ใหญ่ต้นโตโอโหเฮกระถาง5.5นิ้วครับพี่แต่ต้นนี้ ใหญ่เป็นบอกว่าเป็นปีถัดแดงใหญ่แม่พันธแล้วหน้าดําแดงตัดก,กันเข้มขๆนะครับผมนี่เลยจ้ะปีสาตแดง450บาทครับพี่ตันนี้สวยๆไซส์สใหญ่ปีสาตแดงนี่เลยจ้าหน้าดําแดงครับพี่หน้าของแท้หน้าแท้อริจินอลนะพี่เนาะ450อบาทใหญ่ๆเบิ่มๆปีสาตแดง มาข้างหน้านี้ม <บ society. S 2> ีสีเลิกงามครับผมสีเลิกงามหนึ่งร้อยบาทครับพี่พี่นี่เลยป้ายเหลืองดังเหลืองออกมาแล้วสีเลิกงามเดี๋ยวเม็ดแดงเขาจะมาตัโตนะสาหรับสีเลิกงามนะผมหนึ่งร้อยบาทดาริกาครับพี่บอลด่างสวยสวยนี่ครับผมตัดกับเม็ดแดงพื้นไม้เขียวดาริกาหนึ่งร้อยบาทจ้ะดาริกาสวยๆพระธาตุพนมบอลด่างเม็ดสีเริ่มมานะพี่นี่เลยเปิดดังแล้วสวยๆพระธาตุพนมหนึ่งร้อยบาทจ้ะสวยๆพระ พระนมนะครับผมมาได้พะมนมเนาะหนึ่งร้อยบาทเลยสวยๆจ้ะเพชรจะสีไซส์ใหญ่ต้นโตครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตเพชรเจีหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทเพชรเจ็ดสีใหญ่เพชรเจ็ดสีใหญ่เนาะแล้วก็มีอ่าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยสวยๆครับพี่ซับพูนผลหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทซับพูนผลสวยๆกระถางห้าจุดห้านิ้วจ้า ดารานุพัลัตตต้นนี้1 0 0รบาทต้นที่2นะครับพี่เนาะต้นที่2ใส่นังเบอร์มาให้เรียบร้อยขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ต้นหนึ่งดารานุพัลัต1์หบาทต้นที่สองครับพี่และหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง1 0 0้บาทต้นที่สองครับพี่หลวงตาเมือง1 0 0บาทต้นที่2หล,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 ลอดไมด่ด่างออกมาเลยแบบนี้วันนี้สวยๆครับผมหลวงตาเมือง1 0 0ราบาทต้นที่สองมาทางด้านนี้ครับพี่มี ดาราให้สวยหนึ่งต้นเนาะดาราหนึ่งร้อยบาทต้นที่สามครับพี่ดาราหนึ่งร้อยบาทต้นที่สามดารานบพัลัดนะครับผมเจ้าสาวเจ้าสาวสวยๆกระถางห้าจุดห้าป้ายง,งามๆครับพี่เจ้าสาวสวยหนึ่งร้อยบาทจะ้ะสวยๆเลยเจ้าสาวต้นนี้นะร้อยเดียวร้อยเดียวจัดไปจ้าพี่จ๋าอ่า เทพสายลุงครับพี่เทพสายลุงสวยๆเทพสายลุงต้นนี้ขอร้อยเดียวเท่นั้นครับพี่หนึ่งร้อยบาทเทพสายลุงหน้าดางสวยๆหนึ่งร้อยบาทร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะและต้นนี้สาวนครชัยนร่แฮะสาวนครชัยศรีแฮะถูกเลยครับพี่สาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยบาทจ้ะสาวนครชัยศรีสวยๆหนึ่งร้อยบาทครับผมต้นนี้จ่ามาทางด้านนี้มี อันนี้มหาราชมหาราชแต่เหมือนจะมีใหญ oh. ่กว่านี้อยู่ต้นู้นแม่เดี๋ยวผมดูให้เลยกันนะพี่เนาะมหาราชเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปต้หน้าเดี๋ยวไปต้หน้าอาทิตมาก่อนดารานพรัตสวยอีกแล้วครับพี่นี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สี่ครับพี่ดารานพรัตกระถางห้าจุดห้านิ้วสวยๆครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สี่เนาะแล้วก็มีมาไม้ไม้เหลืองกันหน่อยครับพี่ไม้เหลืองไม้เหลืองไม้เหลืองไม้แรงกันหน่อยครับพี่ออฟติมัสครับผมนี่เลยหน้าสวยมาแล้วแบบนี้แบบนี้ครับพี่ ออฟติมัสงามๆอ่าต้นนี้ขอ550บาทครับพี่ออฟติมัส550บาทต้นที่1นึงนะครับผมต้นที่1นึงแล้วก็ออฟติมัส550บาทต้นที่2โตมาสวยงามอารามแท้เลยตำหนึ่งสวยแน่แม่จ๋าจะบีไม่ใหม,ม่ไม่แท้เนาะออฟติมัสจ๋า ใบชมพูสวยๆเข้มๆแจ่มๆ,มๆครับพี่ตัวน,นี้ชื่อว่าปะถมนน์นะครับผมปะถมนน์ไม้จํานวนน้อยนี่เลยจ,นนจํานวนน้อยจ้านี่เลยตัวน,นี้ปะถมนน์หนึ่งร้อยห้าสิบาทครับพี่ไซสนี้ฟอร์มนี้กระถางห้าจุดห้านิ้วครับพี่นี่เลยใบจมูกตัดกันแจ่มๆใบสวยแข็งแรงนะครับพี่ปะถมนน์ไม้นะ่าเก็บอีกหนึ่งต้นเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ บังเกิดเก้าบังเกิดเก้าสวยๆนี่เลย5.5าจุดห้าล้นฟูๆครับผมด้านข้างครับพี่นี่เลยป้ายสวยป้ายเจียมบังเกิดเก้าสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งนี่เลยสวยๆไม่ต้องพูดเยอะเจ็บเข่าหันแนวอ่ะต้นที่สองครับพี่ต้นนี้ต่อเนื่องกันไปเลยครับผมบังเกิดเก้าสามร้อยบาทต้นที่สองใบอ้วนกลมตุบๆครับพี่พาชิ้นใหญ่ครับพี่บังเกิดเก้าเป็นรุ่นอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผ่า ผ่าชิ้นใหญ่ผ่าชิ้นใหญ่ใบใหญ่นี่เลยโตไวมากโตไวมากต้นที่สองครับพี่สามร้อยบาทบังเกิดเก้าจ้าและด้านในเป็นเทพพระสุธาครับพี่หน้าสวยๆเลยนี่เลยเรืองตัดเขียวครับพี่งามๆเทพพระสุธาสามร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งเทพพระสุธาสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะนี่เลยครับผมกระถาง5 5นิ้วเช่นกันจ้ะ และเทพพระสุธาต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยครับผมสวยๆครับผมสามร้อยบาทกระดังห้าจุดห้านิ้วเทพพระสุธาต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองอดใหม่มาแล้วหลอดดางน,นะครับพี่รับประกันคอนเฟิร์มคอนเฟิร์มรอดใหม่ด่างสวยๆเลยครับผมและต้นนี้ครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าจุดห้านิ้วครับพี่หน้าสวยๆงามๆเลยใบใหม่ล่าสุดใ,ใบนี้ใบนี้ใบตรงกลางนี่จ้ะ มีความแบบว่าแดงๆห้องส้มมาตรงใจกลางด้วยนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์อ่าและด้านหน้านี้ครับผมอ่าพันขุนผาครับพี่นี่เลยไม้ด่างขาวแดงไม้ด่างขาวแดงขอบไปออกอมม่วงๆนะพี่เนาะพันขุนผาหน้าสวย200บาทครับพี่ต้นนี้ไม้ใหม่เด้อไม้ใหม่ๆสองรบาทนี่เลยหลอดใหม่มาเลยครับพี่ชื่อว่าพันขุนผา200บาทจัดไปจัดไปจ้า แม่ฟ้าหลวงสวยๆต้นนี้หน้าชมพูตัดเขียวแจ่มๆครับพี่แม่ฟ้าหลวงต้นนี้ขอ300บาทครับพี่หน้าเขียวชมพูตัดกันสวยๆส0 0บาทงามๆแม่ฟ้าหลวงจะ้ะและมีด้านข้างกันนี้ครับผมอ่ะหวางก่อนครับพี่นี่จะดาวอาเขียวแดงตัดกันเข้มๆครับพี่ลิ้นมังกรไฟครับผมลิ้นมังกรไฟใบมันเงามากนี่เลยครับผม เขียวแดงตัดกันจ้ำจำริ้นมังกรไฟ350บาทกรับพี่กระถาง5.5นิ้วสวยๆเลยจ้าบัสาวสวรรค์สวยๆครับพี่5.5นิ้วนี่เลยครับผมต้นที่1เนาะบัวสวรรนหน0่บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่หนึ่งนี่เลยใบใหม่เพิ่งกลางใบนี้ใบนี้ ป้ายสวยๆเอามาเลยโบวสวานหนึ่งร้อบาทต้นที่หนึ่งนะครับผมต,บบต้นที่หนึ่งโบสวาสวยๆหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้าหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยหลอดใหม่หลอดใหม่เหมือนจะป้ายออกมาถ้นะพี่เนาะหลอดใหม่ป้ายจับป้ายจากหนึ่งร้อบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยอัพห้าจุดห้าไให้เรียบร้อยแล้วัวสวรรค์สวยๆส,ยสิราห้่มทองครับพี่หน้าเขียวขาว ใบใหม่เปิดเหลืองทองโฟกัสกันใกล้ๆแบบนี้นี่เลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเปิดออกเหลืองเหลืองทองทองนะครับผมสิราหุ่มทองต้นนี้ขาซองร้อยบาทครับผมห้าจุดห้านิ้วดางส,สวยๆเลยสีลาหุ่มทองใบดกมากใบดกมากต้นนี้ครับผมนี่เลยสองร้อบาทจ้ะและต้นใหญ่สายโตทับทิมทองครับพี่ต้องบอกว่าโตรจริงอ่ะเดี๋ยวผมยกให้ดูด้านข้างนี่ทับทิมทองใหญ่ครับพี่ด้านข้างจ้ะนี่เลยครับผมต้นใหญ่สายโตจริงขอร้อยห้าสิบครับพี่ 5 0บาทเพราะอันนี้ต้นใหญ่จริง150บาททับทิมทองใหญ่ไซส์โตสวยๆเลยครับผมและตรงนี้มีมหาชัยครับผมมหาชัยมหาชัยนี่เลยหน้าเขียวตัดแดงเลยสวยครับพี่นี่เลยอุสาเดี๋ยวก่อนรอก่อนอุสาเมน,น่ี้ก็สวยอ่ะ100บาทครับพี่ตันนี้มหาชัยร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะนี่เลยเขียวตัดแดงแดงแต่เขียวสวยมหาชัย100บาทและตรงนี้สวยจริง อุสามมนี่กัดสีสวยเลยครับพี่นี่เลยครับผมแบบนี้แบบนี้อันนี้มี2ต้นในกระถางนะครับผมนี่จากด้านข้างหมุนให้ดูกระถาง5ั้นจนห้ามี2ต้นครับพี่มี2ต้นคู่2ต้นคู่แล้วก็กัดสีที่สวยแล้วแบบนี้แบบนี้150บาทครับพี่อุสามนี2ต้นคู่ในกระถางกัดสีมาแล้วจ้าร้อยห้าสิบพอสวยสุดคุ้มเลยต้นนี้กระถางเดียวแพ็คคู่ และต้นนี้สวยขยี้ใจครับพี่นี่จ้ะเรกรัซี่สวยขยี้ใจต้นนี้ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยสวยต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเห็นมุมนู้นนีต้นต้นหนึ่งสวยสวยเลยเดี๋ยวขึ้นให้ชมครับผมอ่ะเรก a c ซี่ต้นข้างครับผมห้าร้อยห้าสิบาทต้นที่หนึ่งนะคพี่ต้นที่หนะะึ่งเนาะต้นที่หนึ่งนี่จ้ะสองสามสี่บาทเยมีบอลครับพี่ขึ้นบอลสีเป็นต้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วมีนี้ขึ้นแล้วเลือกได้เลยครับผมเลือกได้เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวจ้ะไม่ต้องกลัวไม้ต้องลกสวยของแท้แน่นอนแล้วไม้ใหญ่สายโตอ่ะต้นนี้ต้นที่สองครับพี่เรกาซี่นี่จะหลอดใหม่หมาแล้วพี่ดูความหลอดใหม่พี่ดูความหลอดใหม่นี้เลยเป็นไงเขียวป้ายตัดมาเลยครับผมห้าร้อยห้าสิบาทต้นที่สองครับพี่เรกาสซี่สวยขยี้ใจหันแนวและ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 เดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดไปร่างก่อนนะครับผมอ่ะต้นนี้ โชคร่ำซ้ำครับพี่โชคร่ำซํำนี่เลยอันนี้คือหน้าดังเดิมออริจินอลหน้าด่างชมพูหวานๆแบบนี้นะครับพี่โชคร่ำซํำต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบาทโชคร่ำซํำนี่เลยรูปงามนามเพราะชื่อเป็นสิริมงคลหน้าเอาเข้าบ้านยิ่งนักฮั้นแนวโชคร่ำซ้ำครับพี่ร้อยห้าสิบตัวนี้ขอร้อยห้าสิบสวยๆเลยอันนี้หน้าดังเดิมออริจินอลเลยนะหน้าดังเดิมเลยแล้วก็มีอันนี้เทพสายลุงครับพี่ ไม้เป็นไม้ใหญ่นะเดี๋ยวผมให้ดูความด่างของต้นแม่ก่อนมีหนอด้วยไม้ใหญ่มีหัวมีหนอนะผมเทพสายรุ้งใหญ่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมยกก่อนนี่หนอ่อพี่หนอด้านข้างเนาะกระถาง5.5นิ้วไซส์ใหญ่คือหน้าแม่สวยครับพี่คือหน้าแม่สวยเทพาส,สายรุ้งใหญ่250บาทครับพี่พร้อมหัวพร้อมหนอ่อนี่เลยพร้อมแม่สวยๆฮาบครึ่งฮาบครึ่งแบบนี้250บาทจ้ะเทพ สายรุง้งอ่าและก็มีคุณหญิงทองม้วนนะครับผมกัดสีสวยแล้วครับพี่พี่ต้นนี้สายใหญ่หนึ่งร้อยบาทครับพี่คุณหญิงทองม้วนนี่จากด้นานข้างให้ดูสวดทรงองเอวนี่เลยหนึ่งร้อยบาทคุณหญิงทองม้วนกัดสีสวยแล้วครับพี่นี่เลยใบยก็เริ่มม้วนแล้วนะใบก็เริ่มม้วนแล้วใบเริ่มม้วนแล้วนี่เลยสวยๆจ้ะด้านข้างน้องผมเห็นมณีจันทร์สวยเดี๋ยวพี่เปิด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 อ่าอ่าเดี๋ยว ก่อนขึ้นมณีจันอขอมาหาราชก่อนว่าจะขึ้นให้ดูเจอพอดีเลยครับพี่เจอพอดีเลยอ่ะมหาราชนะผมนี่เลยต้นนี้ต้นใหญ่ไซส์โตหน้าสวยๆมหาราชหนึ่งร้อยบาทกันไพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวกระถางห้าจุดห้าหลอดไม่มาแล้วมหาราชใหญ่สวยๆและต้นนี้นี่จะมณีจันอันนี้ไซส์หกนิ้วนะพี่ฟอร์มหกนิ้วนะฟอร์มหกนิ้วนี่เลยจะมณีจันกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นนี้ขอ สามร้อยห้าสิบาทครับพี่อย่างสวยอย่างเด็ดเลยแหละต้นนี้ต้นนี้ใบใหม่หมล่าสุดครับพี่นี่เลยด่างเลยสวยเบสสีมาแล้วแจมยมๆมันอีจันกระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบาทครับพี่นี่เลย,เลยสวย,ส,วยสุดขมเกินราคาครับพี่นี้จ้ะอันนี้อุ้มลงสิบได้เลยนะพี่อุ้มลงสิบได้เลยนะต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก ด่างสวยเลยจ้าด่างสวยหน้าหวาน,วน,วนต้นนี้เม็ดส,สีสวยมาแล้วสุดแจ่มครับพี่ต้นนี้บุตรสลินครับพี่บุตรสลินนี่เลยหน้าสวยสวย 5. 5. 5. 5. นิ้วครับผม150บาทหัวสั่นดอกเดกดอกแด็กครับพี่มือผมสั่นเองไม่มีอะไรลมไม่ได้พัดอ่ะ1 5อบาทตั้งนิ่งๆอยูนะ่เนาะ150ริบุตรสลินครับพี่บุตรสลินหน้าสวยสวยเลยนี่จ้านี่จ้าอ่าและด้านข้างกันนี้ครับพี่ด้านข้างกันนี้ต้นนี้นี่เลยมงคลคน จักรยานแฮะมงคลนจักรวาลมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยไม่ใช่มงคลจักรวาลครับผมสวยๆนี่เลยไม้ด่างไม้หอกสี่ร้อยบาทครับพี่ตนนัวนี้รอดใหม่มาแล้วสวยสุดจ่มนี่เลยมงคลจักรวาลครับพี่ชื่อยิ่งใหญ่เหลือเกินชื่อยิ่งใหญ่เออเราไม้หน้าสวยด้วยนะไม้หน้าสวย,วยนะชื่อยิ่งใหญ่ไม่พอไม้หน้าสวยด้วยมงคลจักรวาลจ้า มาด้านนี้เป็นใบกลมประคาบครับพี่ต้นนี้ไซโตขึ้นมาขอร้อยห้าสิบครับพี่เจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้วใบกลมประคาบไซโตครับพี่กลมป๊กเลยครับพี่นี่เลยกลมจริงๆดูดิยังไงยังกลมไหมกลมไหมใครชอบไม้ใบกลมนะพี่เหมือนผมผมก็ชอบไม้ใบกลมนะพี่นี่เลยจัดได้จากต้นนี้นี่เลยผมก็ตอนนี้ฟอม์อมอยู่ก็จะมีแยกออกคัดไปหลายต้นอยู่นะพี่เอาไปรวมให้ได้เป็นตู้หนึ่งเนาะคือเป็นไม้ใบกลมรวนเลยอ่าเดี๋ยวสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้ชมครับพี่ตอนนี้ขอค่อยๆทยอยคัดก่อน อย่างต้นไหนปล่อยได้ก็ปล่อยแบ่งได้ก็แบ่งนะครับพี่น้องอย่างต้นนี้150บาทไม้ใบกลมด่างปะครับจ้าปอกแก้วจ้ากลมจริงเจงต้นนี้ไม้แผงครับพี่ปลาสาทองแผงป้ายด่างครับพี่นี่เลยเขียวป้ายแดงด่างแดงนะครับผมปลาสาทองแผงต้นนี้ต้นน,นี้ไซส์สวยเลย5.5นิ้วต้นนี้ขอ2 0 0บาทครับพี่สวยๆปลาสาทองแผงเขียวป้ายแดงสุดแจ่มครับผมและพรมพิมาน สวยจัดประหลัดบอกเพราะประหลัดราออกแลว้วจังกลับมาบอกว่าสวยจัดกับแม่พันหนึ่งหมื่นสองพันบาทของผมครับพี่ต้นนี้ผมขอแบ่งให้หนึ่งร้อยบาทครับพี่แม่พันหนึ่งมื่นสองเมื่อสองปีที่แล้วครับพี่เนาะได้มาตอนระครังแรงเลยอะผ่าซ้ำผ่าแล้วผ่าอีกก็ไม่รู้ว่าคืนทุนหรือยังแต่ก็แบ่งครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่แบ่งในราคาร้อยเดียวเนาะผมพี่มานสวยสวยจ้าอ่ะสนใจต้นไหนกิ้งกังเลยเด้อศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์กเก้าเจ็ดเบอร์โทรแอดไลน์ด้านล่างนี้นะครับผม เอาเปนทสาวสวยทีส่สุดน้องก้อยพร้อมรับสายแล้วจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพี่ขอบคุณและสวัสดีจ้า